สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักกับหูปลาช่อนหรือ ที่คนอีสานจะเรียกว่าผักลิ้นปี่นะคะ ผักนี้จะ มีคุณสมบัติที่ดีหลายอย่างมากนะคะ ถ้าใครไปอ่านในหนังสือที่เกี่ยวกับสมุนไพร เป็นยาที่มีคุณสมบัติที่ดีหลายขนาดเลยทีเดียว แต่ว่าสิ่งที่เราชอบในผักลิ้นปี่หรือว่าหูปลาช่อนเนี่ยค่ะ บางคนก็บอกหางปลาช่อนนะคะ ก็คือแบบ เอามารับประทานเป็นผักนะคะ ในการกินกับน้ำพริกหรือว่า กับพวก ส้มตำหรือว่าอาหาร หลากหลายชนิดนะคะ ที่เป็นผักแหนมนะคะ ก็จะอร่อยมากนะคะ ก็ออกขมนิดนึงนะคะ แล้วแต่ว่าก็จะมีฝาดๆขมๆแต่รสชาติดีนะคะ ตัดกับ อาหารที่เรากินเนี่ยจะอร่อยมากนะคะ สำหรับที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นการนำมาปลูกนะคะ โดยปกติเราจะเห็นว่าเขาจะขึ้นอยู่ตามธรรมชาติ จะมองว่าเป็นวัชพืชแต่จริงๆแล้ว เป็นผักอย่างดีเลยนะคะ ก็ชาวบ้านก็จะนำมาปลูก โดยจะปลูกแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือยกแปลงทำแปลงเสร็จแล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็ปักดำเหมือนดำดำนาเหมือน อย่างนี้เลยนะคะ ปักดำแบบนี้เลย แล้วก็หลังจากนั้นก็ รดน้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ รอไปสักเจ็ดวันอะไรเงี้ยนะคะ ให้เขาติดดีแล้วก็ค่อย มาใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็เจริญเติบโตได้ดี จะแตกกิ่ง แตกต้นมันเกิดต้นเล็กๆ เกิดต้นใหม่ขึ้นมานะคะ ก็จะ เป็นอาหารนะคะ แล้วก็จะเด็ดไปรับประทานหรือว่าจะถอนเป็นต้นต้นไปก็ได้นะคะ กรณีถ้ามีดอกแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ เราก็จะต้อง เลือกเอาต้นที่อ่อนๆหน่อยนะคะ ก็จะได้รสชาติที่ดีนะคะ การปลูกผักลิ้นปี่ก็ใช้พื้นที่เล็กๆนะคะ ก็เป็นแหล่งอาหารได้อย่างดี
บ้านก็เบี้ยยนไหม
มันว่าอยู่ แต่เดี๋ยวบ่แซ่
มาดำเอองสิเลยนะ
บแซ่บเออ
ง่ายโพด
เอ้าอ้วนไปเฮ็ดไปเฮ็ดฉันมาคักพักอันนี้
นั่นเด้เราปลูกอยู่พุ่นเด้ อยู่ที่บ่ปัก
ฉันเว้าฉันเว้ากับตาพัดใดฉันว่าอุ้ยอยากปลูกบ่ค่อยเห็นคนเฮ็ด
ไปหนีบเอามีเตี้ยอยู่หันล่ะแขกพักอันนี้อยู่หันหนีบเอาเลย
เดี๋ยวสิไปเอาผัก
นี่เราไปกินกับปลาแดกกับป่นแซ่บคัก
ถ้าไปเอาผักลวกในบ้าน ผักห้องเขาอ้ำบ่อึด
ยายอั่น
อยู่นี่หมูดูดหมูจีเขามาเลี้ยงอยู่นี่ดูดหมดก็เลยเฮ็ด
อ๋อ อ๋อมันจั่งซี้แล้วก็ดำเอาเลยเนาะ
เออง่ายๆ
เอาคือเฮ็ดง่ายแท้ วันนี้เราค่อยไปปุ๋ยเอาหยังมาใส่ทีหลังวันเถาะ
เนี่ยให้มันติดก่อน
มันติดแล้วเขาก็เอา
อ๋อ
ค่อยใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยปุ๋ยมาห้อยแล้วบัดนี้ก็ฝุ่นมาโปก
อืม โอ้
วงอ้วนหัวขึ้นทันตัว
โอ้
เฮ็ดง่ายคือหยัง
อืมอืมอืม
มื้อนั้นน้อยเราตัดไปตุกหลอกนึกว่าสั่นนี่จักว่า
เออนี่แหละฉันมักผักอันนี้ผัก
บรรยากาศยามเย็นไปเก็บผักกันนะคะ บรรยากาศดีมากในฤดูหนาวนะคะ เราเก็บผักที่ปลูกเอง ในพื้นที่เล็กๆของครอบครัวของญาติเรานะคะ มีความสุขมากนะคะ เป็นอาหารธรรมชาติที่ใช้พื้นที่ไม่มาก แต่ได้อาหารที่มีคุณภาพนะคะขอบคุณคุณยายมากนะคะ
เล่าไอ้จันเด้อล่ะเฮ็ดแนวกินอยู่ เราอาบน้ำ
กินเป็นบ่นี่
ฮะ
บ่เขีย
มีอยู่มีอยู่ให้เรามีอยู่บักเขียว มีอยู่ข่อยก็น้ำเหล้า
ผักอืม
หน้าข่อยเด้อนี่
นั่นนั่นมาเอา
ผักซี่จีนก็เอาแน่ๆนั่นน่ะ
จ้าจ้าจ้า
มึงมีผู้กิน
ป้ากวางเก็บให้แล้ว
เราไปต่อกันที่บรรยากาศยามเช้าบนที่นาของเรา ในกรณีนี้เราปลูกฟักทองนะคะ เป็นพืชพื้นบ้านอย่างหนึ่ง ซึ่ง เป็นอาหารท้องถิ่นที่ปลูกง่ายนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเขาออกดอกนะคะ ถ้าดอกไม่เจริญไปเป็นผลฟักทอง มันก็ไม่ได้สูญเปล่านะคะ เรานำมาเป็นผัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนำมา แกงอ่อมนำมาลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ก็จะเป็นเมนูโปรดของหลายๆคน นอกจากนั้นฟักทองที่เป็นผลที่เจริญเติบโตอย่างเต็มที่นะคะ นำมาแกงกับหมูหรือว่านำไปทำแกงบวชฟักทองเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบของชอบของหลายท่านอีกเช่นกันนะคะ โดยเฉพาะเราจะชอบแกงฟักทองมากนะคะ ก็จะชอบกินแต่เนื้อฟักทอง เนื้อหมูจะไม่ค่อยกินนะคะ อันนี้ก็จะ หวานมันอร่อยนะคะ แกงบวชฟักทองก็เป็นของหวานโปรดของเราด้วยเช่นกัน อันนี้ยิ่งถ้าเราปลูกเองนะคะ ก็จะเป็นฟักทองคุณภาพ อาหารท้องถิ่นสุดโปรด สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ